เรื่องผมกับโรงพยาบาล ผู้เขียน วิมล อ่องอัมพร ผู้อ่าน วรารัตน์ ทองศิริมา เรื่องผมกับโรงพยาบาล ตอนที่หนึ่ง เรื่องผมกับโรงพยาบาลนี้มีความผูกพันกันอย่างยิ่ง คือปัจจุบันผมต้องไปโรงพยาบาล โดยเฉลี่ยแล้วเดือนละสามครั้ง สองโรงพยาบาลด้วยกัน ตามใบนัดของแพทย์ เป็นโรงพยาบาลเอกชนที่ผมมีประกันสังคม และโรงพยาบาลของรัฐ ซึ่งไม่มีสิทธิ์อะไรเลย ไม่สามารถเบิกค่ายาจากองค์กรใดๆได้เลย นอกจากเบิกลูกที่โรงพยาบาลเอกชน ผมไปตรวจโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง อันได้แก่เบาหวาน ไขมัน ความดัน หัวใจ อันมีชื่อย่อของแพ็กเกจโรคเหล่านี้ว่า หวานมันดันใจ บวกโรคต่อมลูกหมากด้วย และทำฟัน ส่วนโรงพยาบาลของรัฐ ผมเป็นคนไข้ผ่าตัดตามานานแสนนานแล้วล่ะครับ คือผ่าตัดเปลี่ยนกระจกตาสามครั้ง ภายในทศวรรษนี้ ผ่าตัดใส่ท่อน้ำ รอระบายในตาของแผนกต้อหินสองครั้ง แล้วก็ยังมีการยิงเลเซอร์อีกเนืองๆ มีใบนัดตรวจตาตั้งแต่หนึ่งส่วนสามเดือนในหนึ่งปี ส่วนโรงพยาบาลเอกชน ตรวจทุกเดือนละครับ ผมเลยมีนัดกับแพทย์ พยาบาล และเภสัชกร เป็นประจำเลยนะครับ ผมจึงมีเรื่องต่างๆนานาที่เกี่ยวกับตัวของผมและโรงพยาบาลมาเขียนเล่าให้เพื่อนๆฟังบ่อยๆไงล่ะครับ เรื่องผมกับโรงพยาบาล ตอนที่สอง สวเกษียณจะคุยอยู่ไม่กี่เรื่องหรอก นอกจากจะเล่าอดีตที่ผ่านมานานแสนนานแล้ว ก็คุยถึงลูกหลาน คุยเรื่องพระเจ้า ทำบุญวัดไหนต่อไหน แต่ไม่ค่อยได้ยินคุยกันเรื่องของธรรมะเท่าใดนัก บ้างก็คุยกันเรื่องยา หรือสมุนไพรต่างๆนานา แต่ผมนั้นเข้าๆออกๆโรงพยาบาลต่างๆ ไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรใหม่ๆ เพราะโรงพยาบาลก็เปรียบเหมือนบ้านหลังที่สองของผม ที่เขาเรียกว่า Hospitalism หรือโรงพยาบาลนิยม ทำยังไงได้ ทั้งครึ่งชีวิตก็ติดอยู่กับโรงพยาบาลนี่แหละ เอาล่ะ เข้าเรื่องที่จะเล่าเสียทีนะ เมื่อต้นปีนี้ ผมไปตรวจโรคเบาหวาน ความดัน ตามตารางนัดปกติ แต่ทางโรงพยาบาลมีการเปลี่ยนแปลง หมอที่เคยตรวจผมเป็นประจำทุกเดือน ได้ลาออกไปแล้ว มีหมอคนใหม่มาแทน เขาดูผลเลือด คือหน่วยน้ำตาลลดลง ก็สั่งให้ผมมาอีกสามเดือน ใบนัดก็ตรงกับวันนี้ ผมก็ทำการอดข้าวอดน้ำ ตั้งแต่เที่ยงคืนเป็นต้นไป ตื่นตีสามออกจากบ้านตีสี่ครึ่งถึงโรงพยาบาลตีห้ายื่นใบนัดให้เคาน์เตอร์ข้างหน้าลงทะเบียนแล้วก็ถามเขาว่าเจาะเลือดหกโมงเช้าใช่ไหมครับ ใบนัดของคุณลุงไม่มีคำสั่งให้เจาะเลือดนะคะ อ้าวผมมาตรวจเบาหวานนะครับ ไม่เจาะเลือดแล้วจะเอาอะไรไปตรวจแล้วครับ เอหนูก็ไม่ทราบนะคะแต่ในใบนัดไม่ได้สั่งให้เจาะเลือดนี่คะ ผมละงงไปเลยตั้งใจไว้ว่าจะต้องปุจฉาวิสัชนากับคุณหมอให้กระจ่างแจ้งแสดงผลกันไปเลยว่าคุณหมอไม่เจาะเลือดผมแล้วจะทราบผลของน้ำตาลผมด้วยวิธีใด ก็ดีไปอย่างหนึ่งวันนี้ไม่ได้เจาะเลือดผมกำลังหิวพอดีเพราะเคยกินกาแฟและอาหารเช้าตอนตีห้าตีหกนี่แหละ เมื่อไม่ได้เจาะก็ต้องเจี๊ยะ จึงออกไปเซเว่นอีเลฟเว่นข้างโรงพยาบาล สั่งกาแฟร้อนอเมริกาโน่และฟุตลองชีสฮอทดอกนมกล่องหนึ่งกล้วยหอมใบหนึ่งมารับประทาน ประชดชีวิตเสียให้เข็ดหิ้วอาหารเข้ามาในโรงพยาบาลเขาไม่มีที่กินให้หรอกผมจึงแอบไปทางห้องน้ำชายที่เคยเป็นที่กินอาหารของผมทุกๆครั้งแต่วันนี้เช้าอยู่เขายังไม่ได้เปิดไฟ มืดทั้งชั้นล่างแต่ผมรู้จักสวิตช์ไฟในห้องน้ำ แต่มานั่งกินหน้าห้องน้ำเอาเก้าอี้พลาสติกที่เขาตั้งเรียงกันไว้ เอามาจัดเป็นโต๊ะอาหารเช้าของผม ไฟหน้าห้องน้ำมันก็สลัวสลัวโรแมนติกออกจะตายพอดีแม่บ้านเขาจะทำงานผ่านมาหน้าห้องน้ำเห็นผมกำลังสวาปามก็ร้องวีดและพูดภาษาถิ่นอีสานจับความได้ว่า นึกว่าผีปอบน่ากลัวฉิบ ลุงมากินอะไรมืดๆมัวๆอย่างนี้ทำไมไม่เปิดไฟแล้วกินได้ยังไงเห็นเหรอ ผมในร่างทรงของปอบก็ไม่ได้ตอบอะไรหรอกเดี๋ยวจะหายขลังไป กลับไปรอพบหมอกว่าจะได้พบก็เป็นเวลาแปดโมงครึ่งพอเรียกชื่อผมก็เข้าไปหมอกลับไม่ใช่ท่านเดิมกลายเป็นแพทย์หญิงที่มีน้ำเสียงนุ่มนวลทักทายผม คุณลุงเป็นอะไรมาเหรอคะที่เตรียมคำพูดเอาไว้อย่างเผ็ดร้อนก็เลยพูดไม่ออกได้แต่ละล่ำละลักอ้อนไปว่า คุณหมอครับผมมาตรวจเบาหวานนะครับแต่เขาไม่ยอมเจาะเลือดให้ผมครับ อ้าวคุณหมอที่ตรวจคราวที่แล้วคงลืมสั่งเจาะเลือดนะคะคุณลุงจะเจาะวันนี้หรือเปล่าคะหรือจะรอให้หมอตรวจคนไข้เสร็จหมดแล้วจะเจาะให้เอาไหมคะ โอ้ยโอ้ยผมไม่รบกวนคุณหมอหรอกครับเอาไว้เดือนหน้าก็ได้นะครับ ตายตายถ้ารอคุณหมอตรวจคนไข้เสร็จผมก็คงกลับบ้านสี่ห้าทุ่มแน่นอนผลัดไปอีกเดือนก็คงไม่เป็นไรนักยังถือโอกาสกินข้าวเหนียวมะม่วงและทุเรียนหลอกหมอไปได้อีกเดือนหุหุ เรื่องผมกับโรงพยาบาลตอนที่สาม วันนี้จะเล่าเรื่องไปโรงพยาบาลผิดวัน ขอเล่าย้อนตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมเลยนะ วันนั้นเป็นวันพฤหัสบดี ที่จริงผมต้องไปรับยาต่อมลูกหมาก ซึ่งตรวจโดยคุณหมอชวิน แต่หมอจะตรวจผมทุกหกเดือน ทุกเดือนต้องมารับยา ทีนี้วันที่สองเมษายน เป็นวันที่ผมต้องมาเจาะเลือด ตรวจน้ำตาล ตรวจความดัน โดยคุณหมอพรกิจประจำอยู่แล้ว หมอบอกผมว่าจะเซ็นใบรับยาทุกอย่างให้ จะได้มารับยาทุกอย่างครั้งเดียว ในวันเสาร์ต้นเดือน รวมทั้งยาของหมอชวินด้วย ผมก็ขอให้หมอพรกิจเซ็นให้ผมไปตรวจหัวใจด้วย เพราะรู้สึกว่ามันเต้นผิดปกติ หมอก็เซ็นให้ผมไปตรวจที่แผนกอายุรกรรม เมื่อรับใบนัดจากพยาบาล เธอก็บอกผมฟังได้ว่านัดตรวจหัวใจวันที่สิบสองเมษายน ผมก็กลับบ้าน ปรากฏว่ายาต่อมลูกหมากขาดไป ผมก็มาหาที่บ้านให้วุ่นวายไป ขาดยาไปตั้งหลายวัน วันนี้ไหนๆจะต้องไปตรวจหัวใจอยู่แล้ว ก็จะไปขอยาเข้าใหม่อีกที พอไปถึงยื่นใบนัดให้ฝ่ายทะเบียน คนคุ้นเคยกันก็ถามว่า วันนี้มาทำไม ใบนัดมันวันศุกร์ที่ยี่สิบสองเมษายนนี่นา อ้าว ผมนึกว่าวันที่สิบสองเมษายน แต่ผมจะมาขอยาต่อมลูกหมากด้วย เพราะทำยาหายไปแล้วล่ะครับ ทำยาหายก็เสียเงินนะครับ ไม่เป็นไรครับ ผมซื้อก็ได้ ไปติดต่อห้องยาเลยครับ ผมก็ไปหาเภสัชกร เมื่อเขาเปิดคอมดูก็พูดว่า คุณไม่ได้ทำยาหายหรอกค่ะ หมอเซ็นให้ไม่ครบนะคะ กลับไปหาทะเบียน และบอกเขาว่า หมอเซ็นรับยาไม่ครบ เขาจะออกใบให้ไปหาหมอท่านอื่น เซ็นให้เองละค่ะ กลับไปหาฝ่ายทะเบียน บอกเขาว่า หมอเซ็นให้ไม่ครบ เขาก็บอกว่า ถ้าหมอเซ็นไม่ครบ ก็ไม่ต้องจ่ายเงิน แล้วก็ออกใบให้ผมไปรอหมอเซ็นให้ใหม่ ผมถือใบนัดไปที่แผนกคนไข้ ใช้สิทธิประกันสังคม พยาบาลที่คุ้นเคยอีกท่านหนึ่ง ถามผมว่า วันนี้มาตรวจอะไรอีกหรอ พอผมเล่าให้ฟัง เธอก็เอะอะขึ้นว่า ไม่ใช่ที่นี่ คุณวิมล ต้องไปอีกฝั่งหนึ่ง ที่นี่เป็นแผนกที่มีใบนัด ต้องไปแผนกประกันสังคมทั่วไปจ้ะ ผมก็ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ปรากฏว่าคิวคนไข้ยาวสักสิบกิโลเมตรได้แล้วกระมัง นั่งรอเขาเรียกสักครึ่งชั่วโมงเห็นจะได้ พอได้ยินชื่อก็เดินเข้าไป ไปรอห้องเบอร์สี่นะคะ ผมยังไม่เคยมาทางนี้เลย ก็ยืนหันรีหันขวาง เธอก็ชี้ ผมก็ยังไม่เห็น เมื่อจ้องผมอยู่นานพอสมควร ก็เรียกพยาบาลอีกคนนึงว่า น้องปาน ช่วยพาคุณลุงคนนี้ไปรอห้องเบอร์สี่นะจ๊ะ น้องปานเสียงเพราะและใจดี แทบจะประคองผมเดินทีเดียวเชียวละ อีกสักครู่หมอก็เรียกเข้าไป อธิบายทุกสิ่งทุกอย่างให้ฟังแล้ว คุณหมอชื่ออัด เสียงสูง ในวงเล็บ หน้าขำ สัมภาษณ์ผมเรื่องตา เรื่องอักษรเบล และอื่นๆอีกนานทีเดียว อารมณ์ดี หมออยากจะคุยกับผมต่อไป น้องปานต้องเตือนว่า คุณหมอคะ จะให้เรียกคนไข้คนต่อไปไหมคะ หมอจึงเซ็นใบรับยาให้ผม แล้วสั่งน้องปานว่า หนูพาคุณลุงไปรับยาด้วยนะ ไม่ต้องหรอกครับ ผมไปถูก มารับยาบ่อยๆแล้วล่ะครับ ไม่ได้หรอก เดี๋ยวหยูกยาหล่นไป ก็ฉี่ไม่ออกเท่านั้นหรอก ที่จริงมันไม่เห็นเกี่ยวกันเลย ผมก็ลาหมอออกมา แล้วก็ระเบิดเสียงหัวเราะให้ลั่นไป แต่น้องปานก็ถือคำสั่งหมอ มาพาผมไปรับยาอยู่ดี เมื่อไหร่จะมาตรวจอีกคะ น้องปานถาม ก็ต้องมาทุกเดือนแล้วครับ ขอบคุณนะครับ น้องปาน ถ้าหนูเห็นคุณลุงมาตรวจอีก หนูจะมาจูงนะคะ สงสารคุณลุงจังค่ะ ผมมาน่าสงสารตรงไหนเนี่ย ต้องสำรวจตัวเองแล้วล่ะ ว่าทำเงอะงะเซ่อซ่า ให้เขาเวทนาหรือเปล่านะ